นะอย่าลืมนะเป็นสีสีป้ายสีราเนี่ย
จดไว้
มอบอะไรเนี่ย คุณก็ไปเขียนให้มันสวยหน่อย แต่ต้องมีชื่อหลวงพ่อจำไว้แค่นั้นเองในป้ายตรงนั้นน่ะ
ผมตอนแรกผมใช้คำนี้แหละ ผมใช้คำว่าเพื่อเป็นอนุสรณ์พระเทพยานมตีแต่พี่เจนยุทธมามามาเปลี่ยนเป็นเพื่อรำลึกรำลึกถึง
ไม่ไม่ลำลึกถึงอนุสรณ์หลวงพ่อเลยแล้วไม่ลำลึกแล้วมัน
เพื่อเพื่อไงครับเพื่อ
ใช่ผมใช้คำว่าอนุสรณ์
เพื่ออนุสรณ์ใช่ไหม
ใช่
นี่
สองสองคนเห็นมีสองคน
หาประธานเขา
สาม
แล้วให้เขา
เพื่อเพื่อเป็นอนุสรณ์เนี่ยเพื่ออนุสรณ์มันก็
อ่าท่านเสมอมีอะไรเสนอแนะไหมฮะ
คือผมอยากเรียนเสนออย่างนี้ฮะ จะมีไหมอยู่ในที่ประชุมนะครับว่าไอ้หลังจากวันที่สวดงานหลวงพ่อแล้วเนี่ยนะพอสวดเสร็จเราก็อ่านรายชื่อพวกเราที่บริจาคเนี่ยเป็นค่าเวลาไปประกาศให้ชาวแล้วก็เขารู้ด้วย
ตอนไหนครับ
อ่ะตอนหลังสวดศพหลวงพ่อนี่ใช่ไหมสวดวันวันกรรมหรือ
กลางคืน
ช่วไหก็แล้วแต่
วันไหนวันวันเสาร์หรือวันอาทิตย์
ที่สิบเจ็ดเมื่อกี้
ก็วันไหนก็แล้วแต่ละวันที่สวดอะวันสวดผมว่ามันมันจะดีไหม
เอาก็ดีมันก็ก็คนส่งต้องพูดอยู่แล้วเนี่ย
สวดวันที่ สิบหกสิบเจ็ดเรานั่งจะอ่านวันไหนท่านให้อ่านตอนเย็นนะ
ตอนไหนก็ได้
ไหนก็ได้อ่านอ่านบ่อยๆได้ยิ่งดีไม่มีปัญหาหรอกพี่
เออใช่ เนี่ยเนี่ย
ขอรับรับรับเรื่องไว้ฮะ
เออชาวบ้านเขาก็จะได้รู้ว่า เนี่ยผมว่ามัน
มีอีกเรื่องนะครับ
ก็ไม่ได้เสียหายอะไร
เอาเอาไม่ไม่เสียหายนะก็ทำไป
พาหนะที่ไปเอ่อจะเอารถส่วนกลางเพราะว่าท่านยิบคุณไม่
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปเลยนะรถตู้
ท่านพระครู
จะไปสัก
ไม่ว่าง
คันหนึ่งไหมสำหรับ
อ่าท่านเจ้าคุณราชติดภารกิจมากมาย อบรมอุปชฌาย์อบรมบาลีนะครับนะปกติท่านไป แต่ว่างานเยอะ
เดี๋ยวต้องคุยกันที่
น่าจะเป็นท่านอาจารย์วรพงศ์อ่าท่านไปแน่นอน
ก็จัดไปยังไงเพราะเพราะเพราะปกติผมไปกับท่านพระครูตอนนี้พระครูไม่ได้ไป ผมอาจจะต้องมาใส่
รถเองก็หัดจ่ายบ้างสิหาแล้วจ่ายจะอาศัยแต่หลวงพี่จ่ายเงินเลยอ่ะ
รถเราพังแล้ว
ต้องเอาต้องเอารถตู้ส่วนกลางจาก
ใช่
จากจุดใดจุดหนึ่งไปมากกว่า
รถที่เคยไป
อ่าต้องเป็นอย่างนั้นอ่าก็เหมือน
ที่บ้านรถ ชนพังไปหมดแล้ว
แต่ก่อนก็มีก็มีของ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 พระครูอ่าพระครูอ่าธีรวุฒิ
ไม่แน่ใจว่าไม่
อ่า
เนี่ยหลวงพี่แดงก็เลี้ยงมันจนถึงอายุหกสิบยังเลี้ยงมันอยู่เกษียณแล้วยังเลี้ยงมันอยู่
ไม่อาศัยท่านไปเป็นลูกศิษย์
ก็นั่นแหละแต่เล็กหกสิบยังเลี้ยงมันอีก
เอาพี่ก็ต้องเลี้ยงน้องสิ
ไม่ใช่ผิดมันน่าต้องมาเลี้ยงพี่แล้ว
อ๋อ
ก็ก็จะ
ก็ไปด้วยกัน
ตู้สักคันก็ดีไหมเราก็จะได้คนที่ไม่
แน่นอนต้องมีนะ
เอาไปคันนึงก็สองพันห้าค่าน้ำมันต่างหาก
ค่าพาหนะเอ่อรถตู้หนึ่งคันนะ
อันนี้ก็จะไปเจ้ากันเนี่ยนะสองพันห้ารถวีพีหน่อย นั่งสิบเอ็ดคน
อ่าจุดตรงไหนครับอ่า
น้ำมันต่างหากแต่ว่าสองวันนี่มั้งนะถ้าเขาคิดอย่างนั้นน่ะผมว่าคุณไปวันที่สิบหกถูกไหม
ใช่
สิบหกบวกสิบเจ็ดต้องสองวัน